สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการสร้างบ้านให้หนูแฮมสเตอร์เนาะ ที่ขาดไม่ได้อย่างแรกเลยนะคะ คือกรงเนาะ ถ้าเราไม่มีกรงหนูแฮมสเตอร์จะ อยู่ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น กรงไซส์ เล็กนะคะ จะเป็น หกสิบ เซนติเมตรนะคะ และถ้าเป็นกรงสำหรับหนู Giant Hamster นะคะ จะเป็น เป็น แปดสิบ เซนติเมตรนะ ต่อไปคือบ้านนะคะ เป็นบ้านหลบเนาะ บ้านหลบนะคะ หนูแฮมสเตอร์จะไปแอบหลบนอนข้างในนะคะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ของต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นบ้านเหมือนกันนะคะ เป็นบ้านแอร์นะคะ หรือว่าบ้านดินเผานะคะ นี่คือบ้านแอร์หรือว่าบ้านแอร์ดินเผาก็ได้นะคะ คือ นี่นะคะ จะมีตัวนี้นะคะ เราจะใส่น้ำเข้าไปข้างในเนาะ แล้วก็วางไว้ด้านบน แล้วก็ปิดฝานะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดฝาน้องแฮมสเตอร์เข้าไปคือน้องแฮมสเตอร์อาจจะไม่สบายได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนปิดฝาเราจะวางไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องแฮมสเตอร์จะไปอยู่ในนี้ ไว้สำหรับอากาศร้อนๆ น้องแฮมสเตอร์ก็จะได้ นอนหลับเย็นๆได้เนาะ อ่า และอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นจักรเนาะ กรณีที่ กรณีจักรใหญ่นะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ช่วยเนาะ ของต่อไป คือ ของต่อไปมาดูกันเลย เป็น ห้องน้ำกับทรายอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำกับทรายอาบน้ำเนาะ แล้วก็ห้องน้ำอันนี้นะคะ น้องก็จะเข้าไปทำความสะอาดตัวห้องในนะคะ และก่อนให้เราจะเอาไปวางนะคะ เราต้องใส่ทรายอาบน้ำให้น้องก่อนเนาะ แล้วก็ให้น้องเข้าไปนอนข้างในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เปิดปิดได้นะคะ ก็เปิดขึ้นข้างบนได้เนาะ เราจะเปิดแบบนี้นะคะ สามารถแยกชิ้นส่วนกันได้เนาะ ของต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คือก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นขวดน้ำเนาะ เราจะเปิดขวดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปตรงรูนี้นะ แล้วก็ปิดขวดนะคะ และน้องก็จะสามารถมาเลียเลียเลียตรงนี้และน้ำก็จะไหลออกมานะคะ ของชิ้นต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรองกรงนะคะรองกรงมีหลายประเภทนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นฟางข้าวโพดนะคะ ลักษณะจะคล้ายก้อนหินเนาะแบบนี้นะคะ คล้ายก้อนหิน ของชิ้นต่อไปของชิ้นนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นอาหารนะคะ อาหารนะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบนี้เนาะ อ่าอันนี้เราใช้ แบบนี้ เราจะใช้ เออถ้าอาหารก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ เอออันนี้คือเราใช้ยี่ห้อนี้เนาะ ของชิ้นต่อไปนะคะ คือนี่เลย คืออันนี้ก็จะเป็น ถ้าบางคนอยากเพิ่มชั้นให้หนูวิ่งเล่นนะคะ นี่จะเป็นชั้นลอยเนาะ ก็จะเอาไป ตั้งใน กรงหนูนะคะ นี่ก็จะแขวนแบบนี้เนาะ หนูก็จะปีนขึ้นไป เราอาจจะวางบ้านไว้บนนี้ได้นะคะ ให้หนูไปซุกนอนเนาะ ต่อไปเราจะมาประกอบกรงกันนะคะ วันนี้เราจะมาประกอบกรงหนูกันนะคะ เป็น
กรงหนูที่
กรงหนูที่ใส่
ชั้นลอยแล้วนะคะ
ชั้นลอยแล้วนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ
เราจะมาประกอบอย่างแรกนะคะ ก็คือทรายนะคะ นี่ค่ะ จะใส่นะคะ อย่างต่อไปคืออย่างที่สองนะคะ
คือจักรนะคะ เราจะเอาจักรเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะไว้ตรงนี้เนาะ อย่างที่สามนะคะ คือ หม้อดินเผา นะคะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะ ก็จะใส่น้ำเข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วหนูก็จะเข้าไปนอนด้านในเนาะ เอออันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะสามารถแตกหักได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ชิ้นต่อไปคือห้องน้ำของหนูแฮมสเตอร์นะคะ เราจะเปิดใส่ กันเลยค่ะ เปิดใส่นะคะ
เปิดใส่ทรายอาบน้ำนะคะ
ใส่น้ำของหนูแฮมสเตอร์นะคะ เปิดใส่กันเลย นี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ กลัวเยอะเกินนะ
แล้วก็จะปิดนะคะ
จะ ปิดกันนะคะ
นี่นะคะเราจะหยิบไปวางเนาะ เราจะเอาบันไดออกนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมที่หนูชอบไปซุกนะคะ เราจะสร้างมุมให้หนูไปซุกเนาะ และอย่างสุดท้ายคือต้นสนนะคะ
ใช่ค่ะ
กรงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองเอาหนูมาวิ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพบโฉมหน้าเจ้าของบ้านนะคะ นี่เราจะปล่อยน้องไปดูบ้านใหม่กันนะคะ เข้าไปเลยเด็กดี บ๊ายบาย หืมอ้วน น้องไปสำรวจค่ะ น้องไปสำรวจที่หลบภัยนะคะ ไปสำรวจในนี้นะคะ น้องสำรวจที่อื่นใหญ่เลยค่ะ น้องสำรวจอยู่นะคะ กำลังดมดมสำรวจนะคะ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร น้องกำลังงงอยู่นะคะ <laughs> น้องไปหลบอยู่หลังจากนะคะ เออก็ น้องก็ได้บ้านใหม่แล้วนะคะ ดูเหมือนน้องจะชอบนะคะ
ดูเหมือนน้องก็ชอบมาก
เย้ ในที่สุดแล้วก็ ประกอบกรงเสร็จนะคะ แล้วก็เอาน้องมาอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเหมือนจะชอบกรงที่เราตั้งใจประกอบนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ